เมื่อคราวที่แล้ว ก็ได้พูดถึง การติการชมก็ได้พูดแล้วนะ ก็ทบทวนอีกสักนิดนึงก็แล้วกัน พูดให้เป็นพูดให้ดี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสรรเสริญเอาไว้ ว่าการพูดที่ดีเป็นการพูดประเภทที่สี่ อ่ะลองฟังกันดู คำพูดสี่ประเภท ซึ่งพระองค์ได้ปรารภกับปริพาชกในสมัยพุทธกาลนั้น บุคคลในโลกประเภทที่หนึ่ง จะพูดติคนที่ควรติ ตามเรื่องจริงตามกาลอันควร เขาก็ไม่ได้โมเมตินะ เขาติตามที่เป็นจริงคุณมันน่าติเขาก็ติ แต่ว่า เขาทำงานเพียงครึ่งเดียว คือแต่ไม่ชมคนที่ควรชม เขาก็คงมีเหตุผลของเขานะ ไอ้ที่ต้องติเพื่อจะได้ติเพื่อก่อเอาว่ากันไป แต่แหม ชมเพื่อให้ก่อมันก็ได้ไม่ใช่ก่อชมเพื่อเสริม แต่ไม่ชม มันก็กลายเป็นการทำความดีเพียงครึ่งทาง น่าเสียดายนะ พูดติคนที่ควรติ ตามเรื่องจริงตามกาลอันควร แต่ไม่ชมคนที่ควรชม ทั้งๆที่คนผู้นั้น เขาก็ทำดีจริงๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ชมตามเรื่องจริงตามกาลอันควร เขาทำความดีก็ครึ่งหนึ่ง ตรงนี้น่าเสียดาย คือบางคน เอาล่ะ มันก็ด้วยกันทุกคนล่ะนะ เนื่องจากยังเหาะไม่ได้ โอกาสที่จะทำผิดทำพลาดก็มี โอกาสที่จะทำดีก็มี โถมีบุญได้เกิดมาเป็นคน ใครจะไม่อยากทำดี แต่ว่าใจมันยังใสไม่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น บางทีมันก็แยกออกไม่ออกมั่งอะไรนะ ผิดชอบชั่วดีบางอย่างก็แยกออกไม่ออกมั่ง เพราะฉะนั้น ไอ้ที่ทำผิดทำพลาดก็มี อ้าวจะติกัน ในคราวที่ควรติ แล้วยิ่งบอกทางแก้ไขให้ด้วยก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะ แต่ละไอ้ที่ดีๆก็มีไม่เคยชมเลยล่ะเนี่ย ถ้าไม่ชมเนี่ย เจอแต่เสียงติบ่อยเข้าบ่อยเข้า <coughs> เราในชาตินี้คงเอาดีไม่ได้ซะแล้วละมั้ง เดี๋ยวใจมันเหี่ยวไปก่อนนั่นเนี่ย เพราะฉะนั้น <coughs> พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มิได้ทรง ตำหนิบุคคลประเภทที่เอาแต่ติ และมิได้ชม เปล่า พระองค์ก็ไม่ได้ติบุคคลประเภทนั้น แต่ก็มิได้สรรเสริญ อ่ะดูต่อ ประเภทที่สอง พูดชมคนที่ควรชม แต่ไม่ติคนที่ควรติ ชมเรื่อย ปากหวานหวาน นอนเผลอเมื่อไหร่ละมดขึ้นปากแล้วก็ไม่รู้ <laughs> จันนะจันนะ อย่าไปเป็นนะ <laughs> พูดชมคนที่ควรชม ตามเรื่องจริงตามกาลอันควร แต่ไม่ติคนที่ควรติตามเรื่องจริงตามกาลอันควร อย่างนี้มีโอกาสเดี๋ยวเหลิงได้ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวัง ประเภทที่สาม ไม่พูดติคนที่ควรติ <coughs> ไม่พูดชมคนที่ควรชม บอกว่าวางอุเบกขา อืม ใช่ ตกลงที่จะได้ คือตัวเองอาจจะได้ คือไม่ต้องไปอะไรกันงั้นน่ะ อืม เหมือนเป็นตอไม้ตอหนึ่ง คงไม่มีใครมาสะดุดเข้า แต่บุคคลที่ควรจะได้ข้อคิดได้ประโยชน์ก็เลยไม่ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าพระองค์เองนั้น เป็นบุคคลประเภทที่สี่ คือพูดติคนที่ควรติ ตามเรื่องจริงตามกาลอันควร คือก็พิจารณาแล้วพิจารณาอีกต้องติ ในเมื่อจริงตามกาลอันควร ทำไมล่ะ นี่คือการให้สติกัน จะได้แก้ไขตัวเองกันได้ แล้วก็พูดชมคนที่ควรชมตามเรื่องจริงตามกาลอันควร พระองค์ทรงทำอย่างนี้มาตลอดพระชน มิเท่านั้น แม้ข้ามภพข้ามชาติมาพระองค์ก็ทำอย่างนี้ แล้วพระองค์ก็สรรเสริญไว้ว่า การทำประเภท การปฏิบัติตัวของบุคคลประเภทที่สี่นี้ สะท้อนให้เห็นความมีใจประณีต ของบุคคลนั้นใจประณีตใจประณีตไง ก็ใจนั้นสะอาดจริงๆแล้วก็ประณีตด้วย แทงทะลุเข้าไป ถึงเหตุผลต่างๆในเรื่องนั้นๆใจนั้นประณีต รู้จักการควรพูด และไม่ควรพูดแน่นอน แล้วก็รู้จักสถานที่ที่ควรพูดไม่ควรพูดอยู่ในตัวเสร็จ ใจประเภทนี้ฝึกไม่ง่าย พระองค์ ตรัสสรรเสริญบุคคลประเภทนี้ และพระองค์ก็เป็นบุคคลประเภทนี้ เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนี้แล้ว ปริพาชกซึ่งเขายึดหลักข้อที่สามที่ว่าไม่ติไม่ชมใคร ก็ได้แสงสว่างขึ้นมาในใจ เห็นดีเห็นงาม ก็ประกาศตัวมาเป็นชาวพุทธกัน ทีนี้ สำหรับคืนนี้